5 เทคนิคครับกระตุ้น Growth hormone ด้วยวิถีธรรมชาติ ไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียว
Two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สุดยอดเทคนิคครับที่จะกระตุ้น Growth hormone ของท่านนะครับ ด้วยวิถีธรรมชาติไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียว และบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นการชะลอวัย ลดไขมันป้องกันมะเร็ง สุดๆ ไปเลยสำหรับ Growth hormone นะครับ 5 เทคนิคธรรมชาตินี้นะครับ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขอให้ท่านกระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเรื่อง Growth hormone บอกเลยว่าสำคัญมากๆสำคัญสุดๆนะครับ แต่ก่อนไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคลาสเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Healthy IF Healthy Keto Metabolic Flexibility หรือว่า 109 Healthy Hack Master Class นะครับ ถ้าท่านสนใจท่านสามารถแอดไปที่ LINE @DrTopStore เพื่อขอราคาพิเศษได้ หรือขอรับรายละเอียดได้นั่นเองนะครับ หรือว่าพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆใน Facebook นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆใน YouTube นะครับ ตอนนี้ YouTube ของผมมีการสมัครสมาชิกเป็นรายเดือนนะครับ และผู้ที่สมัครสมาชิกเป็นรายเดือนเนี่ยครับก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ สามารถสมัครได้ใต้ลิงก์นี้เลย และดูรายละเอียดได้ตามระดับการสมัครมันก็จะมีสิทธิพิเศษตามนั้นนะครับ ก็เลือกเอาที่ท่านสบายใจนะครับ เอาที่ท่าน happy นะครับโอเคครับสำหรับเรื่องของ Growth hormone นั้นบอกเลยครับว่าที่สุดของความสำคัญนะครับที่สุดของความสำคัญ ถ้าเกิดบอกว่าฮอร์โมนในร่างกายตัวไหนที่แบบสำคัญมากๆ 3 ตัวหลักๆ 1 ในนั้นต้องมี Growth hormone หนึ่งในนั้นต้องมี Growth hormone คือเขาเรียกว่าเป็น top 3 ของฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งถ้าเราสามารถกระตุ้นมันออกมาแบบธรรมชาติ ผมใช้คำว่าแบบธรรมชาติ Growth hormone เนี่ยมีแบบไม่ธรรมชาติด้วยนะครับ ฉีดเข้าไปในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นยาโดปกระตุ้นทำให้เหมือนจะชะลอวัยนู่นนี่นั่นโน่น แต่ผมบอกเลยครับว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆ และในคลิปนี้จะบอกครับว่าท่านที่ได้รับ Growth hormone จากภายนอกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ในวันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 เทคนิคที่จะกระตุ้น Growth hormone ของท่านเนี่ยจากภายในเลย ต้องบอกงี้ฮะสำหรับตัวของ Growth hormone เนี่ยนะครับตัวย่อ GH นะครับต่อไปจะเขียนว่า GH หรือ Growth hormone นะครับ Growth hormone เนี่ยจะลดลงตามอายุ หลังจาก 30 ไปเนี่ยลดกันน่าดูเลยนะครับ แต่ต้องบอกงี้ฮะว่า เราสามารถชะลอมันได้นะครับชะลอมันได้นะครับผมโดยปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึง growth hormone เนี่ยเราจะนึกถึงหน้าที่ของมันก็คือ growth เจริญเติบโต ถ้าเป็นเด็กมี growth hormone ก็จะเจริญเติบโตดีเจริญเติบโตสมวัยเป็นต้น ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะชะลอวัยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะครับประโยชน์ของ growth hormone นะครับอันดับแรกนะครับเรื่อง growth นั่นแหละเจริญเติบโต อันนี้ถูกต้องตรงไปตรงมา อันดับที่2นะครับ energy ครับเขาเลยเป็นยาโดปไงฮะฉีดแล้วจะมีพลังงาน แต่ถ้าเรากระตุ้น growth hormone จากธรรมชาติได้ เราจะมี energy ไปทั้งวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น energy ทางสมอง energy ทางร่างกาย มันก็จะดีขึ้นมากๆ เราจะ freshy มากๆเลยนะครับ อันดับที่3นะครับ ใครอยากผอมขาด growth hormone ไม่ได้จริงๆ เพราะมันเป็นฮอร์โมนสำหรับการสลายไขมันโดยเฉพาะเลย โหจี๊ดมากนะครับอันดับที่4นะครับสำหรับผู้ที่อายุ 30 ปีขึ้นไป growth hormone สำคัญมากๆ เพราะหลังจากอายุ 30 ปีเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเราจะหายไปประมาณ 1% ทุกๆ ปี คราวนี้ถ้าเรามี growth hormone ที่ดีเนี่ยมันอาจจะหายแค่แบบ 0.5% หรืออาจจะแทบไม่หายเลย ถ้าเกิดเราออกกำลังกายได้ถูกต้องปฏิบัติตัวได้ถูกต้องแปลว่าถึงเราจะอายุเยอะแต่เราก็ยังมีกล้ามเนื้อเหมือนเดิม และการมีกล้ามเนื้อเหมือนเดิม หมายถึงระบบเผาผลาญที่ดี หมายถึงสุขภาพที่ดี หมายถึงโรคเรื้อรังที่น้อยลงนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 คือการขยายกล้ามเนื้อลดการสลาย ข้อ 5 ล่ะ นะครับในเรื่องของอารมณ์นะครับในเรื่องของการโฟกัสนะครับในเรื่องของสมาธิในเรื่องของ memory ก็คือความทรงจำที่ดีนะครับก็ลดเรื่องของความเสื่อมของสมองความเสื่อมของร่างกายดีมากๆ อันดับที่ 6 นะครับ libido ครับ <laughs> นั่นก็คือเรื่องของความต้องการทางเพศนั่นเองนะครับ ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะ growth hormone ท่านน้อยเกินไปนะครับซึ่งวันนี้ 5 เทคนิคนี้ช่วยท่านได้แน่นอนนะครับข้อที่ 7 ครับนั่นก็คือเรื่องของความอ่อนเยาว์ครับคือเขาบอกว่าเป็นน้ำพุแห่งชีวิตเลยนะครับสำหรับเรื่องของ growth hormone เป็นการชะลอวัยนะครับอันนี้ดีมากๆ โดยปกติเดี๋ยวนี้จะมียาฉีดยานู่นยานี่ออกมาเยอะแยะเลยเนาะชะลอวัยกินนั่นกินนี่เต็มไปหมดเลย ผมจะไม่บอกว่ายามันดีหรือไม่ดีแล้วกัน แต่สำหรับผมเนี่ย การที่เราสามารถที่จะกระตุ้น growth hormone จากธรรมชาติ การที่เราจะมีอายุยืนจากธรรมชาติ การที่เราจะมีชีวิตที่ดีจากธรรมชาติอ่ะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ มันเป็นอะไรที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นทาสของยา ไม่จำเป็นต้องไปเป็นทาสของอาหารเสริมนะครับ คือผมไม่ได้รังเกียจเรื่องอะไรเรื่องของยาเรื่องอาหารเสริมอะไรเลย เพราะว่าผมก็ยังรักษาเป็นแบบแพทย์แผนปัจจุบันแบบปกตินี่แหละ แต่ว่าถ้าเราเลือกได้อะเราก็เลือกจากธรรมชาติดีกว่าเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัว growth hormone เนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้มันมีจากว่าสร้างด้วยตัวเอง อันนี้ให้แบบ 5 ดาวเลย ส่วนอีกอันหนึ่งรับจากภายนอก อันนี้ส่วนตัวไม่แนะนำเพราะว่ามีข้อเสียนะครับ ถ้าสมมุติ มันได้มากจนเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเขาเรียก aggression ท่านจะมีความก้าวร้าวมากขึ้น เพราะ growth hormone มันกระตุ้นให้เราแบบ active มากๆ เราอาจจะแบบหงุดหงิดง่าย เราอาจจะแบบเหวี่ยงวีนง่าย เราอาจจะแบบเป็นคนที่แบบโมโหง่ายมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไม่แนะนำนะครับ อันที่2นะครับในเรื่องของ testis atrophy คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของตัวอัณฑะนะครับฝ่อลงนะครับ เพศชายก็จะมีปัญหาเรื่องของการเป็นหมันนั่นแหละนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง อันที่ 3 ครับ cancer ครับ คือมะเร็งครับ ถามว่ามันเกี่ยวอะไร Growth hormone มันกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ใช่ไหมฮะ มันก็กระตุ้นทุกเซลล์ครับ มันไม่เลือกเซลล์ดีไม่ดีมันโตหมด เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านกระตุ้น growth hormone มากเกินไป มะเร็งก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ มะเร็งก็เพิ่มมากขึ้น เพราะนั้นผมแนะนำว่าดีที่สุดคือ natural growth hormone และต้องบอกเลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ growth hormone ท่านเพิ่มทุกอย่างจะดี อินซูลินท่านจะต่ำลง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินท่านต่ำลง สุขภาพท่านจะดีนะครับ อย่างที่ผมพูดเป็นประจำเสมอนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีอธิบายด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าร่างกายมีอินซูลินสูง หรือดื้ออินซูลิน growth hormone ท่านก็จะต่ำวันนี้ก็จะมีแถมเทคนิคการลดอินซูลินด้วยอย่าลืมจด โอเคนะครับ ก่อนจะไปลุยกันพิมพ์มา 111 นะครับ 1 3 ตัว 111 นะครับ ก่อนจะไปลุยกันพิมพ์มานะครับ 111 นะครับ ใครพิมพ์มาขอให้ growth hormone นี่แบบโห มาเต็มนะครับ มาเต็มนะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีย้อนวัยกันนะครับ คืองี้ฮะ อย่างหัวเรื่องที่บอกอะครับ growth hormone นะครับชะลอวัย ลดไขมัน ป้องกันมะเร็ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ growth hormone เนี่ยจะทำให้ท่านอ่อนกว่าวัยแบบ automatic เลย อันที่ 2 คือมันจะลดไขมันสลายไขมันส่วนเกิน ไม่ว่าจะเป็นที่เหนียงที่ตับที่ไตในช่องท้องที่หลอดเลือดที่แบบการใช้ชีวิตปกติ หรือการแค่งดอาหารลดอาหารมันลดไม่ได้อะมันต้องใช้วิธีที่ผมกำลังจะบอกนี่แหละนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันมะเร็ง แล้วก็กระตุ้นกระบวนการย้อนวัยพวก autophagy ได้ด้วยนะครับเอาละเพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับสำหรับเรื่องของการกระตุ้น growth hormone นะครับข้อแรกก็คือเรื่องของการทำ fasting หรือการทำ intermittent fasting นั่นเอง intermittent fasting แบบไหนอะแบบไหน growth hormone สูงสุด มีการวิจัยครับบอกว่าการ fasting นะครับ 24 ชั่วโมง หรือที่เรียกว่า OMAD นะครับ one meal a day กินวันละมื้อนะครับ เหมือนพระธุดงค์ที่เคร่งๆนะครับ ท่านก็ฉันวันละหนึ่งมื้ออย่างเงี้ย แบบนี้บอกเลยนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยคือสุดยอดแล้ว คือแนะนำให้พระสงฆ์เนี่ยฉันวันละมื้ออย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆนะครับ พระธุดงค์เนี่ยท่านฉันวันละมื้อนะครับ ให้สังเกตดูว่าแข็งแรงนะเดินเหินอายุยืน แล้วตัว 24 ชั่วโมง OMAD เนี่ยบอกเลยครับว่าจะเพิ่ม growth hormone เนี่ยนะครับมีการวิจัยนะครับบางอันเนี่ยให้เยอะถึง 2,000% 2,000% ก็คือ 20 เท่าอ่ะ ซึ่งจริงๆมันอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะแต่ผมมั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ย 500%ต้องมี 500 ถึง 2,000%นะในการทำ OMAD one meal a day ถามว่าต้องทำแค่ไหนนะครับ สัปดาห์หนึ่งทำ2วันก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ใครจะกิน OMAD one meal a day นะครับ คือกินวันละมื้อเนี่ยทุกวันก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าต้องทานให้ถูกทานให้เป็นนะครับ อย่างที่ผมแบบเคยสอนอยู่ในคลิปต่างๆนะครับ หรือว่านักเรียนใน IF Master Class ของผมเนี่ยเขาก็ทำกันได้ทุกคนแบบ easy easy อันนี้ไม่ได้บอกว่าท่านต้องมาเรียนอะไรกับผมนะ ผมแนะนำเฉยๆว่าถ้าอยากจะทำ OMAD one meal a day ขอให้ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษากับใครก็ได้นะครับ อยากเรียนกับผมผมก็ยินดี <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แต่ต้องบอกงี้ว่าถ้าจะทำขอให้ศึกษาก่อน อย่าไปแบบอยู่ดีๆอยากจะอ๋อเห็นคนเขาอดอาหาร ทุกวันวันกินวันละมื้อทำตาม โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยสุขภาพแย่กว่าเดิม บางคนขาดสารอาหาร บางคนกลายเป็นผมร่วง บางคนแบบ ฮอร์โมนผิดปกติประจำเดือนไม่มา ไม่ใช่ ถ้าทำถูกต้องมันจะดี อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เรื่องของการ fasting ผมให้เทคนิคของผมแล้วกัน ผมทำอย่างนี้ IF นะครับ พื้นฐานพื้นเลยนะครับ 16/8เนี่ยคือเป็นพื้นของทุกวัน จะมีวันนะ2วันในสัปดาห์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวันพุธกับวันเสาร์ที่ผมจะทำ OMAD เช่นวันผ่าตัดอย่างเงี้ยทำ OMAD ไปเลย ผ่าตัดไปเลย <laughs> นะฮะไม่กินอะไรนะครับ ยิ่งแบบผ่าตัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สมองนี่bright มากๆเลยวันผ่าตัดนะครับ ไม่กินอะไรเลย ไปกินอีกมื้อตอนเย็นเต็มที่เลยสะใจมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง ซึ่งในบางวันอาจจะไม่ 16/8 นะครับ อาจจะกินแบบ 20/4 ก็ได้นะครับ ก็คือเป็น flexible IF นั่นเองนะครับ แล้วก็กินแป้งต่ำน้ำตาลต่ำนี่คือเทคนิคของผมนะครับในการทำ fasting แล้วก็กระตุ้น growth hormone ที่ผมทำเองเป็นประจำทุกวัน เทคนิคอันที่ 2 ครับ นั่นก็คือ HIIT ครับ High Intensity นะครับ Interval Training High Intensity คือมีความแรง มีความแบบเขาเรียกเข้มข้น Interval Training คือเป็นช่วงช่วงหมายความว่าท่านออกกำลังกายรุนแรงได้ก็จริงนะครับแบบประมาณสัก 80% maximum heart rate นะครับหรือน้อยกว่านั้นนิดหน่อย 75-80 ประมาณนี้นะครับอย่างผมเนี่ยอายุ 44 ปีนี้ใช่ไหมครับ heart rate ของผมเนี่ยควรจะเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 140 บวกลบ 5 ตรงนี้คือฮิตของผม ซึ่งเวลาการออกกำลังกายให้ heart rate เนี่ยเร็วประมาณนี้นะครับ ต้องบอกตามตรงว่าพออายุมากขึ้นเช่น 55 ปีเนี่ย heart rate ก็จะเป็น 130 บวกลบ 5 ประมาณนี้นะ คราวนี้เนี่ยตัว heart rate แบบนี้มันไม่สามารถอยู่ได้นานนะครับ ให้อยู่ได้ประมาณ 1 นาที 1 minute 1 นาที แล้วพักนะครับจน heart rate เนี่ยกลับมาอยู่ราวๆสัก 70-80 ประมาณนี้ทำประมาณ 3-5 รอบ สัปดาห์หนึ่ง2 ครั้ง ไม่เกิน 3 ครั้ง เอาแค่ 2 ครั้งพอ แค่นี้นะครับ มีการวิจัยเลยว่าเพิ่ม growth hormone มากถึง 700%ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่ก็คืออันที่ 2 นะครับ High Intensity Interval Training นะครับ ดีมาก ๆ แล้วใครอยากลดไขมันอยากลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับ หรือว่าอยากจะมีซิกแพคอยากจะเห็นริ้วกล้ามเนื้อ อันเนี้ยจัดเลยนะครับ ไวสุด ๆ อันที่ 3 ครับ นั่นก็คือเรื่องของการนอน แต่ไม่ใช่นอนธรรมดา มันต้องเป็น High Quality Sleep จะต้องเป็นการนอนที่คุณภาพสูงสุด เพราะ Growth hormone ออกมาตอน Deep Sleep หรือการหลับลึกนั่นเอง Growth hormone จริงๆ เนี่ยหลั่งตลอดเวลาแหละ แต่ 85% หลั่งตอน Deep Sleep หมายความว่าท่านนอน 10 ชั่วโมงเลย แต่ท่านไม่มี Deep Sleep หรือ Deep Sleep น้อยคือคุณภาพการนอนมันแย่ Growth hormone ก็ไม่หลั่งนะครับ เพราะฉะนั้นการนอนที่ดีและ Growth hormone เนี่ยหลั่งมากที่สุดเนี่ยหลั่งมากที่สุดเนี่ยคือช่วง 5 ทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่งแล้วเราจะทำยังไงให้เรา Deep Sleep ตอน 5 ทุ่ม เราก็ต้องนอน 4 ทุ่ม Deep Sleep 5 ทุ่ม นอนยาว 7-8 ชั่วโมง ตื่น 6 โมงเช้า เพราะฉะนั้น 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าคือเวลานอนที่ผมแนะนำที่สุด แล้วก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็ยังจะพูดเหมือนเดิม และถ้าท่านตื่นมาได้โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกนั่นคือ perfect โอเคนะ เพราะว่ามันจะครบรอบการนอนพอดีของท่าน เพราะอย่างผมเนี่ยรอบการนอนของผมประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง ผมนอน 4 ทุ่มผมจะตื่นตีห้าครึ่งนะครับ แต่ถ้าวันไหนออกกำลังกายเยอะจริงๆนะครับอาจจะตื่น6โมงหรืออาจจะ6โมงครึ่งอันนี้แล้วแต่ผมก็จะปล่อยให้ร่างกายผมตื่นแบบนั้นเลย แต่ไม่เคยเลย6โมงครึ่งเลยนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะครับ เป็นอย่างนี้มาแล้วก็ราวๆเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่า อะไรที่ผมทำแล้วดีผมก็มาเล่าให้ท่านฟัง ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูแล้วอยากจะลองทำตาม ผมมั่นใจว่ามันปลอดภัยแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีต่อชีวิตจริงๆ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ก็มีเพื่อนๆ หรือว่านักเรียนในคลาสเนี่ยผมก็สอนเทคนิคนี้ไปแหละ แล้วเขาก็เปลี่ยนชีวิตของเขาไปเยอะแยะแล้ว แล้วผมก็อยากให้ท่านเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วท่านก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรสักบาทหนึ่งเนาะ <laughs> การนอนให้ตรงเวลากับการตื่นให้แบบเนี้ย <laughs> ต่อมาข้อที่4ครับ นั่นก็คือนะครับ เมื่อกี้ข้อที่ 3 คือการนอนเนาะ ข้อที่ 4 ก็คือการลดอินซูลิน อย่างที่ผมบอกครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านลดอินซูลิน Growth hormone มันจะพุ่งขึ้นทันทีครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Growth hormone มันต่ำอินซูลินมันก็จะพุ่งแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่ควบคุมจริงๆคือตัวอินซูลิน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินมันสูงพุ่งเลย Growth hormone ก็จะต่ำนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราควบคุมอินซูลินได้ มันก็เหมือนเราควบคุม Growth hormone ได้ ซึ่งเทคนิคที่ควบคุมอินซูลินนั้นง่ายมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ diet หรืออาหารนั่นเอง ซึ่งแบ่งเป็น 2 ทาง diet นะครับ what กับ when what คือกินอะไร when คือกินเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น what นะครับกินอะไรก็ต้องกินอาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำนั่นก็เรียกว่า low carb หรือว่าเขาเรียกว่า LCHF low carb high good fat diet นะครับ อีกอันนึงคือ healthy keto นะครับ อันนี้คือสิ่งที่แนะนำให้กิน อันนี้กระตุ้นอินซูลินต่ำที่สุด ใครอยากหายเบาหวานต้อง healthy keto when เมื่อไหร่ก็คือการทำ intermittent fasting นะครับ แนะนำก็ 16/8 ขึ้นไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการลดอินซูลิน และอยากลดอินซูลินยังมีอะไรอีก ไม่ว่าจะเป็นลดนะครับ processed food ลดเรื่องของsnack กินไม่เป็นมื้อนะครับ ลดเรื่องของ sugar นะครับ ลดเรื่องของผงชูรส ลดเรื่องของ junk food ก็จะลดอินซูลินได้นะครับ มาต่อกันข้อที่ 5 ครับ ข้อสุดท้ายคือลดคอร์ติซอลครับ คอร์ติซอลเนี่ยก็คือเป็นฮอร์โมนเครียดครับ หรือเขาเรียกว่า stress hormone คอร์ติซอลฮอร์โมนดีไหมจริง ๆ ดีนะครับ มันก็จะหลั่งมาตอนที่เรามีภาวะเครียดทำให้เรา ร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีกำลังหรือมีแรงชั่วครู่ชั่วคราวในการที่จะแบบต่อสู้กับภาวะเครียดได้นะครับ แต่ถ้ามันหลั่งนานเกินไปเขาเรียกว่าเป็น chronic stress นะครับ เช่นเรานอนน้อยนะครับ เราเขาเรียกว่าเครียดนานรถติดมากนะครับ มีเรื่องให้คิดตลอดนะครับ อยู่ในโลกยุคที่มัน toxic แบบเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คอร์ติซอลฮอร์โมนเราเยอะ เมื่อคอร์ติซอลฮอร์โมนเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ growth hormone ต่ำครับ เพราะฉะนั้นถ้าคอร์ติซอลฮอร์โมนลดลงนะครับ growth hormone ก็สูงนะครับ ซึ่งง่ายๆการลดคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยมีเทคนิคมีอะไรเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของการนอน นะครับ อันนี้ตรงไปตรงมา ในเรื่องของการ meditation นะครับ ในเรื่องของการ long walk นะครับ คือการเดินระยะทางไกลนะครับ เรื่องของการโดนแสงอาทิตย์ sunlight เรื่องของการฝึกการหายใจนะครับ breathing นะครับ เพิ่มออกซิเจนนะครับ โห เยอะแยะเลย มีอะไรอีก exercise นะครับ ในการลดหัวเราะนะครับ happy นะครับ ใช้ชีวิต happy be happy นะครับ be smart นะครับ แบบนี้เป็นต้นก็จะช่วยลดคอร์ติซอลฮอร์โมน แล้ว growth hormone ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ 5 เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่จะเพิ่ม growth hormone ของท่าน เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสามารถเพิ่ม growth hormone แบบ natural หรือแบบเขาเรียกธรรมชาติได้ ชีวิตท่านก็จะยอดเยี่ยมอย่างคาดไม่ถึงนะครับ ผมทวนให้นิดนึงนะ 5 อันนะครับ 1 คือการทำ intermittent fasting แนะนำ OMAD 1 meal a day นะครับ เพิ่มได้ถึง 2,000% ของ growth hormone เลยนะ เยอะจริงๆนะครับ ถามว่าทำบ่อยแค่ไหนทำทุกวันก็ได้ แต่ถ้าอย่างผมผมทำสัปดาห์ละ 2 วันนะครับ แล้วก็ทำ IF 16/8 เป็นพื้นนะครับ อันที่2นะครับออกกำลังกายแบบ high intensity interval training นะครับเพิ่ม growth hormone เนี่ยได้มากถึง 700%ลองดูแล้วกัน อันที่ 3 คือ high quality sleep คือการนอนแบบเขาเรียกว่า ดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ มี deep sleep จริงๆ นอนตรงเวลา ตื่นตรงเวลาทุกวันนะครับ ได้ growth hormone สูงๆนะครับ ตอน 5 ทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับ อันที่ 4 คือลดอินซูลิน โดยการทาน low carb diet healthy ketogenic diet แล้วก็ทาน IF อย่างน้อย 16/8 และอันที่ 5 ลดคอร์ติซอลฮอร์โมนด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ และอย่าลืมครับ ท่านที่สนใจคลาสเรียนต่างๆ ท่านสามารถ add ได้ที่ไลน์ @drtopstore ครับ มีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอน และคนสำเร็จกับคนล้มเหลวต่างกันแค่คำเดียวครับสำเร็จ เริ่มวันนี้ล้มเหลว เริ่มพรุ่งนี้ครับ โอเคครับ แล้วมาเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 เทคนิคนะครับ กระตุ้น Growth hormone นะครับ แบบธรรมชาติไม่ใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับ ที่จะช่วยท่านนะครับชะลอวัย ลดไขมัน ป้องกันมะเร็ง โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ อันดับแรกครับที่ผมแนะนำเลยก็คือการทำ intermittent fasting ครับ มีการวิจัยครับว่าการทำ intermittent fasting โดยเฉพาะการทำ OMAD one meal a day เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม growth hormone เนี่ยได้สูงสุดถึง 2,000%เลยนะครับ วิจัยหลายอันเนี่ยอาจจะมี 500% 700% 1,000% 2,000%แต่โดยรวมคือมันเยอะจริงๆ ดังนั้นเนี่ยการทำ intermittent fasting นะครับตั้งแต่ 16/8 ขึ้นไปนะช่วยเร่ง growth hormone ท่านดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 16/8 นะครับ20/4 นะครับ OMAD 1 meal a day นะครับหรือนานกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้านานกว่านั้นเนี่ยผมแนะนำว่าท่านต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ ส่วน OMAD 1 meal a day เนี่ยถ้าจะทำก็อยากให้ระวังเรื่องของสารอาหาร ต้องทานสารอาหารให้พอนะครับ การทานน้อยมื้อไม่ได้หมายความว่าทานอาหารน้อยนะครับ ทานแค่น้อยมื้อ แต่ทานปริมาณสารอาหารให้พอเพียงนะครับ อันดับที่2นะครับก็คือการออกกำลังกายแบบ High Intensity Interval Training หรือ HIIT นั่นเองครับ สามารถเพิ่ม Growth hormone ได้ถึง 700%นะครับ ลองดูครับสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะครับ ให้ heart rate ของเราเร็วและแรงสุดๆเลยนะครับทำสัก 1 นาที แล้วพักสัก 3 นาทีทำอย่างนี้สัก 3-5 รอบครับ สัปดาห์หนึ่งไม่เกิน 2 ครั้งนะ แบบนี้ growth hormone พุ่งกระฉูดไขมันลดเร็วมากๆ อันดับที่ 3 ครับ นั่นคือ high quality sleep ไม่ใช่ sleep ธรรมดานะครับ ไม่ใช่การนอนปกติ จะต้องเป็น high quality เท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมี deep sleep growth hormone จะหลั่งดี ถ้าท่านนอนนานเลยเป็น 10 ชั่วโมง แต่ไม่มี quality หรือไม่มี deep sleep growth hormone ก็ไม่ค่อยหลั่ง เพราะฉะนั้นแนะนำครับ นอน4ทุ่มตื่น6โมงเช้า growth hormone หลั่งดีสุด5ทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับท่านจะมี deep sleep ที่สุดยอดแล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึงนะครับมาต่อกันข้อที่ 4 ครับ นั่นก็คือการลดอินซูลิน เมื่อไหร่ท่านลดอินซูลิน growth hormone ท่านขึ้น เมื่อไหร่ร่างกายของท่านอินซูลินสูง growth hormone ท่านลง แล้วอะไรล่ะที่ควบคุมอินซูลิน นั่นก็คือเรื่องของ diet อาหารนั่นเองครับ แบ่งเป็น what คือกินอะไรและ when คือกินเมื่อไหร่ what นะครับ อะไรที่กินแล้วอินซูลินต่ำ low carb high fat diet แป้งต่ำ ไขมันดีสูง หรือ healthy ketogenic diet นะครับ ใครอยากหยุดยาเบาหวานตลอดชีวิต healthy ketogenic diet ช่วยท่านได้นะครับ when คือเมื่อไหร่ก็คือการทำ intermittent fasting อย่างน้อยๆ 16/8 อินซูลินท่าน สวยงามแน่นอนครับ และการเป็นเบาหวานของท่านจะลดลงแบบสุดๆ ใครเป็นเบาหวานอยู่ก็มีโอกาสลดยาหรือหยุดยาได้นั่นเองครับ มาต่อกันข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ นั่นก็คือการลดฮอร์โมนคอร์ติซอลครับ เมื่อไหร่ลดคอร์ติซอล growth hormone ขึ้น เมื่อไหร่เพิ่มคอร์ติซอล growth hormone ลง คอร์ติซอลคือฮอร์โมนอะไรครับ คือ stress hormone หรือฮอร์โมนเครียดนั่นเองครับ ออกมาตลอดเวลาครับ ยิ่งอยู่ในยุคนี้ครับ ความเครียดสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนน้อย เรื่องของรถติด ภาวะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เราเครียดง่าย ดังนั้นเราต้องมีวิธีการลดคอร์ติซอลฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับ เดินเข้าไปในป่า เดินในสวนสาธารณะ โดนแดดนะครับ ฝึกหายใจนะครับ นั่งสมาธินะครับ การพูดคุยหัวเราะกับคนที่เรารัก การเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะครับ แบบนี้จะลดคอร์ติซอลฮอร์โมนและจะเพิ่ม growth hormone นะครับ ลองดูครับ และนี่ก็คือ 5 เทคนิคนะครับ ที่จะเพิ่ม growth hormone ของท่านให้สุดดีแบบสุดๆครับ แล้วก็ธรรมชาติแบบสุดๆนะครับทำให้ท่านมีสุขภาพยืนยาวแล้วชีวิตดีอย่างยอดเยี่ยมครับ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย